เคยได้ยินไหมว่าแค่พูดถึงผีก็ทำให้ผีปรากฏตัวได้ ความเชื่อนี้แหละ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปีศาจในตำนานญี่ปุ่นที่ชื่อว่าอาโอะอันดง ย้อนกลับไปในยุคเอโดะ ญี่ปุ่นมีงานเล่าผีชื่อว่าเฮียยะกุโมนะงาตาริไคดันไค ผู้คนจะรวมตัวกันตอนกลางคืน จุดเทียน100เล่มในโคมกระดาษสีฟ้าเรียกว่าอันดง แล้วผลัดกันเล่าเรื่องผีทีละเรื่อง ทุกครั้งที่จบหนึ่งเรื่อง พวกเขาจะดับเทียนหนึ่งเล่ม ยิ่งเล่ามาก ห้องก็ยิ่งมืด จนเหลือเพียงแสงสุดท้าย ว่ากันว่าถ้าใครดับเทียนเล่มที่ 100 เมื่อไหร่ สิ่งที่พูดถึงทั้งหมดจะกลายเป็นจริง และนั่นคือช่วงที่อาโออันดงปรากฏตัว หญิงปีศาจผิวสีฟ้าเรืองแสง ดวงตาดำสนิท มีเขี้ยวและกรงเล็บแหลมคม เป็นร่างอวตารของความกลัว ที่ทุกคนสร้างขึ้นจากการเล่าเรื่องผีตลอดคืน ส่วนมันโจมตียังไง ไม่มีใครรู้ เพราะตำนานบอกว่าไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องที่ 100 จนจบเลยสักครั้ง อาโออันดงจึงเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าบางครั้ง แค่คำพูดของเราเอง ก็อาจเชิญบางสิ่งจากอีกโลกหนึ่งให้เข้ามาได้จริง ๆ